อิสระแล้วปังกว่าเดิม ลิซ่า Blackpink ขึ้นแท่นเป็นอินฟลูเอนเซอร์อันดับหนึ่งของประเทศไทย ล่าสุดอาจมีข่าวร่วมซีรีส์ซอมบี้ชื่อดัง เจนนี่ Blackpink เผยเหตุผลที่เปิดบริษัท โอ เอ เป็นของตัวเองเรียกได้ว่าเป็นกระแสให้พูดถึงตลอดในปี สองพันยี่สิบสาม ล่วงมาจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ เลยทีเดียว กับศิลปินสาวระดับโลกอย่างลิซ่าแห่งวง Blackpink ตั้งแต่การเป็นศิลปินเคป๊อปคนแรกที่มียอดผู้ติดตามบนอินสตาแกรมทะลุกว่า หนึ่ง ล้านคน เรื่องการต่อสัญญากับต้นสังกัด วาย จี Entertainment ในนามของวง เรื่อยไปจนถึงการมาเยือนที่บ้านเกิดประเทศไทย ซึ่งลิซ่าได้ปรากฏตัวตามที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร สถานที่ท่องเที่ยว หรือแม้แต่การพักผ่อนในวันหยุดสบายๆ ก็ล้วนเป็นที่จับตามองของเหล่าแฟนคลับว่าเธอคนนี้จะสร้างปรากฏการณ์ใหม่อะไรไว้หรือไม่ เพราะปฏิเสธไม่ได้เลยว่าแค่ขยับตัวไปทางทิศทางไหนก็จะกลายเป็นไวรัลทั่วโลกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ อ้างอิงตามสื่อเกาหลีที่ได้จัดอันดับว่าลิซ่าเป็นผู้ทรงอิทธิพล พร้อมขึ้นแท่นเป็นอินฟลูเอนเซอร์อันดับหนึ่งของประเทศไทย เนื่องจากร้านอาหารที่ลิซ่าได้เดินทางไปนั้นมียอดขายเพิ่มสูงขึ้น รวมไปถึงสถานที่ต่างๆที่เธอเคยไปก็ได้กลายเป็นสถานที่ยอดนิยมอีกด้วย ถือเป็นการประสบความสำเร็จไปอีกขั้นของศิลปินสาว และถือเป็นสถิติที่สูงยากเกินจะโค่นล้มได้ ทางนี้เหล่าบิงยังคงต้องจับตามองกันต่อไป ว่าในอนาคตลิซ่าจะสามารถสร้างความภูมิใจและสร้างสถิติใหม่อะไรไว้อีกบ้าง รวมถึงผลงานเดี่ยวในฐานะศิลปินเดี่ยว เธอจะมีแนวโน้มที่ร่วมชายคาสังกัดใด หรือจะก่อตั้งค่ายเพลงส่วนตัวเฉกเช่นเพื่อนร่วมวงอย่างเจนนี่ ล่าสุดสื่ออย่าง Vogue Thailand และ Elle ฮ่องกงได้เริ่มรายงานว่าลิซ่า Blackpink อาจร่วมแสดงในซีรีส์ชื่อดัง The Walking Dead ซึ่งภาคแรกของซีรีส์ซอมบี้ชื่อดังนั้นกลายเป็นที่ฮือฮา เนื่องจากมีผู้คนพบเห็นลิซ่าเดินทางเข้าออกจากกรุงโซลไปยังปารีส ซึ่งซีรีส์นี้กำลังถ่ายทำอยู่นั่นเอง หากมองย้อนกลับไปในวันที่ แปด พฤศจิกายน ก็ได้มีคนตาดีเห็นลิซ่าได้เข้าร่วมชมการแข่งขันแชมเปี้ยนลีกปารีสแซงต์แชร์กแมงพบนิวคาสเซิลยูไนเต็ดกับเพื่อนสนิทและนอร์แมน รีดัสจากนักแสดงอย่าง Walking Dead ทำให้แฟนๆต่างสนใจเป็นอย่างมาก เนื่องจากบัญชีอินสตาแกรมที่เป็นทางการของ Walking Dead รวมถึงบัญชีอินสตาแกรมของนักแสดงนำจากซีรีส์แยกอย่างนอร์แมน รีดัสได้เริ่มติดตามลิซ่า Blackpink บนอินสตาแกรมกลายเป็นว่าทุกคนต่างพากันคาดเดาว่าจะเป็นแนวโน้มที่จะเข้าร่วม The Walking Dead ในส่วนของภาคแยกของซีรีส์หรือไม่ The Walking Dead นั้นเป็นซีรีส์แนวซอมบี้ชื่อดังที่ทั่วโลกชื่นชอบและมีถึงภาคที่ สิบเอ็ด แล้ว และนักแสดงหลายคนต่างก็ใฝ่ฝันที่จะได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมนักแสดงในเรื่องนี้ และล่าสุดหลังจากที่เจนนี่คิมศิลปินสาวชื่อดังจากวง Blackpink ได้ออกมาประกาศข่าวดีก่อนหมดปี สองพันยี่สิบสาม ว่าเธอกำลังเริ่มต้นเส้นทางใหม่ในฐานะศิลปินอิสระ ภายใต้ค่ายที่เธอเป็นผู้ก่อตั้งอย่างออสอัตเยเพื่อดูแลเกี่ยวกับผลงานเดี่ยวทั้งใน part งานเพลงและกิจกรรมต่างๆ ล่าสุดเจนนี่ก็ได้ให้สัมภาษณ์ในรายการซึ่งมีรุ่นพี่อย่างฮโยริซึ่งเป็นผู้ดำเนินรายการเพื่อเล่าถึงสาเหตุที่เธอนั้นได้ตัดสินใจที่จะเลือกเส้นทางศิลปินอิสระว่าฉันอยากสร้างผลงานในฐานะศิลปินกลุ่มกับบริษัทซึ่งฉันอยู่ด้วยกันมามากกว่า เจ็ด ปี แต่ฉันเองก็รู้สึกถึงอิสระมากขึ้นรวมถึงความสบายใจ และความสะดวกมากขึ้นในการทำงานเดี่ยวของตัวเอง ฉันจึงใช้ประสบการณ์และสิ่งที่ฉันได้เรียนรู้มาตลอด เพื่อก่อตั้งบริษัทออสเตรเลียซึ่งทีมงานก็เป็นคนที่ฉันทำงานด้วยเป็นเวลานานค่ะ นอกจากนี้เจนนี่ยังเล่าถึงประสบการณ์สุดล้ำค่า ที่เธอได้เก็บเกี่ยวจากการทำงานภายใต้ วาย จี Entertainment ตั้งแต่ช่วงตอนที่เธอเป็นเด็กฝึก และเป็นศิลปินที่มีคนรู้จักมากมาย มีเรื่องต่างๆที่ทำให้เธอได้เรียนรู้และทำมันได้ จากนั้นก็ได้ตั้งคำถามกับตัวเอง ว่าในอนาคตจะทำอะไรด้วยตัวเองได้บ้าง และจะพบคำตอบว่าเธออยากจะออกไปเผชิญหน้ากับสิ่งต่างๆ ด้วยความกล้าหาญซึ่งเธอใช้ทุกประสบการณ์ในการทำออกมาให้ดีที่สุด โดยเจนนี่ได้ดึงความสนใจโดยกล่าวว่า ฉันอยากจะทำกิจกรรมเดี่ยวอย่างสะดวกสบายมากขึ้น ในขณะที่ทำงานกับวงนับจากนี้เป็นต้นไป ฉันจึงก่อตั้งบริษัทที่เรียกว่าออสเตรเลียฉันอยากทำบางสิ่งบางอย่างได้อย่างอิสระ จึงสร้างมันมาด้วยความตั้งใจ ที่จะทำผลงานให้ดี แม้ว่าเส้นทางที่เดินไปจะแปลกและแตกต่างจากเส้นทางอื่นๆก็ตาม เจนนี่ยังกล่าวอีกว่าที่ วาย จี ฉันเรียนรู้มากมาย จนสามารถทำและเรียนรู้ได้ฉันมองย้อนกลับไปในช่วงที่ไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ เพื่อดูว่าฉันทำอะไรด้วยตัวเอง ได้ด้วยจิตวิญญาณแห่งความท้าทาย และฉันตัดสินใจครั้งนี้เพราะคิดว่ามาเผชิญหน้าและลงมือทำกันเถอะฮโยริถามเจนนี่ถึงความเป็นไปได้ที่ โอ เอ จะสร้างศิลปินอื่นที่ไม่ใช่เจนนี่ในอนาคตได้หรือไม่ เจนนี่ได้ตอบว่าจริงๆแล้วฉันไม่เคยฝันถึงเรื่องนี้เลย แต่มันก็สนุกดีที่ได้จินตนาการในขณะที่ก่อตั้งบริษัท อย่างไรก็ตาม ฉันคิดว่าคงจะดีถ้าดูแลเจนนี่ให้ดีก่อน แล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นในอนาคต เจนนี่ได้กล่าวว่า รู้สึกดีที่มีโอกาสได้ไปในหลายๆประเทศ ได้เห็นมุมมองใหม่ๆ แต่พอนานๆไปก็จะมีตอนที่คิดถึงช่วงเวลาที่ได้อยู่บ้าน เล่นกับสุนัขของฉัน หรือนอนกลิ้งบนเตียงค่ะ